สวัสดีครับ ช่องบ่าวตึ๋งปทุมราชครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ ที่เข้ามากดติดตาม รับชมรับเบิ่งงัวครับ มื้อนี้สิมาเปิดราคางัว มีงัวผู้อยู่ตัวหนึ่งครับ ในคอกนี่ครับ ท้ายสูงประมาณร้อยสิบบวกครับ อายุปีต้นๆครับ เปิดเบาๆครับ ราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับ สนใจเอาไปเลี้ยงไปคุ้นได้ครับงัวตัวนี้ครับ สิพาชมครับ บ่าวตึ๋งสิพาชมครับ งัวอยู่อำเภอปทุมราชครับ จังหวัดอำนาจเจริญ เหมาะสำหรับที่จะเอาไปคุ้นได้ครับ ใหญ่สมราคาครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับ งัวปีต้นๆครับ รับประกันตำหนิทุกอย่างครับ สนใจติดต่อบ่าวตึ๋งเข้ามาได้ครับ ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งแปดแปดห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ราคาน่าเลี้ยงครับ ราคานี้ครับ เป็นงัวตัวผู้ครับ ปีต้นๆนะครับ สูงประมาณร้อยสิบบวกครับ ได้ครับ สนใจติดต่อบ่าวตึ๋งเข้ามาได้ครับ งัวอยู่บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งแปดแปดห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ บ่าวตึ๋งครับ ขอฝากช่องบ่าวตึ๋งไว้นำแน่นะครับเด้อ เข้าไปติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้ผมนำแน่ครับ เพื่อจะได้รับคลิปต่อไป ช่องใหม่ครับ ผู้ติดตามประมาณ สิบสองคนนะครับ <laughs> หลายแฮงครับ หลายแฮงถือว่าหลายครับ ช่องใหม่ครับ น่าเลี้ยงอยู่ครับตัวนี้ครับ สำหรับขุนครับ เหมาะเลยครับ กินอาหารดีครับ กินเฟืองดี กินหญ้าดีครับ รับประกันขาทก บ่มีตำหนิครับงัวตัวนี้ครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ กับบ่าวตึ๋งครับ ช่องบ่าวตึ๋งครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ